ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ tier list PVP กันนะฮะ PVP อันนี้จัดเล่นๆนะ อย่าซีเรียสนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกล่าวอภัยด้วยนะครับผม PVP ไต่มูไป ไต่มูไป combo กับตัวอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเจาะเกาะ แต่ถ้าจะแรงตอนนี้ meta เนี้ยมันมีวงเขียว วงเขียวมันบวก damage 125%ซึ่ง 200,000 ปีก็คือจะแสนปีจะตีทุก 3 ครั้ง แล้วก็ได้ buff เพิ่มอีก 25%สูงสุด 3 ครั้งก็คือ 50 และ 75% 200,000 ปีก็คือ จะลดปริมาณการ buff คือจาก 3 เป็น 2 เป็น 1 สูงสุดเหลือ 1 คือตีทีหนึ่งปุ๊บอีกครั้งหนึ่งเป็นเขียวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะโหดขึ้นนะฮะ ไต่มูไปจริงๆมัน god เลยนะ แต่มันโดนจักรพรรดิเงินคามหยุดได้ บวกกับกระดูก SP นะ ถ้ามีกระดูก SP ด้วยเป็น god เลยนะ จูชิงเป็น SS เหมือนกันนะฮะ เป็นทีมเฉพาะอยู่ เดี๋ยวนี้อ้วนไฟไม่ค่อยใช้ PVP แล้วนะ มันเกิดยากอะ่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเจอทีมไวกับทีมถึก ให้เป็น S แล้วกัน ไอปูกระบี่นี้ก็เก่งนะ PVP ผมให้ SS เลยนะ ปูกระบี่ อ้วนเดี๋ยวนี้ถ้าแต่ก่อนอ่ะเป็น god นะ อ้วนอ่ะ ผมว่านะ ไม่ชัวร์ ส่วนตอนนี้เล่นยากอยู่นะ มาศูนย์ ถังห้าวอันนี้ไม่ชัวร์นะ ถังห้าวเป็น S ไว้ก่อนละกัน หรือเป็น A D A ละกัน ปั้นยากนะถังห้าว อันนี้ก็เป็น A ก่อนละกัน R อิน PVP เป็น S ลงให้เป็น S ไป เวลาต่อให้เวลามันกดมันก็โดน stun ได้นะเนี่ย เวลาหรือว่าใช้เป็นสาย2แทนก็ได้ ถ้าศัตรูยิ่งเลือดลด แต่มันจะเจาะไม่เข้าเอาเดี๋ยวนี้ ฟูริน่าพอ PVP ได้ไหม พอ PVP ได้ แต่เล่นยากอยู่นะครับ ปู่พิษผมให้เป็น SS ละกัน ปู่พิษนี่มันมี skill มันมีอยู่2ทีมนะ ทีม buff สายพิษ ด้วย หรือว่าจะปล่อยเป็นบ่อพิษก็ได้นะฮะ ส่วนใหญ่ skill วง2จะใช้สาย2กัน เอาไว้ ไม่ให้ศัตรูติดโล่แล้วติดพิษแทนเวลาเขาเบิ้ล buff สถานะต่างๆ ถังซาอาวุธลับใช้ได้ไหม ใช้ได้ จู่ชิงอัดฉีดนะฮะ แต่ว่า ค่อนข้างจะโดนตัด turn ได้ง่ายจากนกน้ำแข็งแล้วก็ ตัวอื่นๆนะฮะให้ A ไปก่อนละกัน ปูกระดูกทีมถึกนะฮะ S เลย น้องสาวไป B ละกัน เสี่ยวเย่ทีมไวนะ ให้เป็น A ละกันครับผม อันนี้อีกหน่อยมันเก่งนะ เอาไป A ก่อน ขี่ลมโดน nerf ใช่ไหมเดี๋ยวมัน buff กลับมา buff อีกทีนึง เดี๋ยวมันจะกลับมา buff อีกทีนึงจะแรงมาก แต่เห็นในทีมบางทีก็แรงนะเห็นใน PVP ก็ยังแรงอยู่นะ แต่ว่ามันพอมันมีปู่แรดปุ๊บมันเรียบร้อยเลยหัวอู่ก็เก่งอยู่นะ หัวอู่เก่งอยู่นะ สะท้อนได้นะ หัวอู่เอาไปสะท้อน damage ได้หรือ buff ก็ได้ นี่อันนี้ ปู่ใบพอใช้ได้แต่ใช้ยากนะ อันนี้ไป F เลย อันนี้ทีมพิษ ทีมพิษก็โหดอยู่นะ ใบโหดอยู่ นกน้ำแข็งนี่ ผมให้ god เลยนะ มันโหดมาก ตัด turn โหดมาก แต่มันแล้วแต่ดวงนะ แล้วแต่ดวง PVP เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนอีกทีนึง เย่หัวก็พอใช้ได้ แต่เล่นยากมาก เย่หัว skill 4ครบ30ครั้ง ถึงจะใช้ skill 4ได้ไม่หยุดเบิ้ลกับ skill 1เอาไว้ลงเล่นได้แต่ว่าเล่นยากมาก ส่วนน้องอาร์นะ น้องอาร์เห็น PVP เหมือนกัน หมาไฟไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ เอาไป ถึงก็พอเล่นได้นะหมาไฟ เจ้าอูจี อันนี้ จานใหญ่ อาจารย์ ไปเหอ ไปโหให้ไป S นะฮะ ใช้ตัดเกตไปตัดทีมได้ ปู่แรดให้ไป SS นะฮะ ตัวนี้เหลือจาก SS ลงมา S นะฮะ ตอนนี้แพท60 จะโดนอีกตัวหนึ่งแซงไปละ ไอตัวนี้หรอ ถ้ามันมีกายแท้ก็ยังพอเล่นได้อยู่ ให้ไป B ก่อนละกัน ถังซานแต่ก่อน ถ้าไม่มีตัวเล่นนะ ก็ให้ไป A แล้วกัน สมัยก่อนนะ ตอนนี้เฉยๆละ อานิ่งให้ไป SS นะครับผม โหดอยู่บัฟโหดมาก เซียงเซียง เป็น SS นะฮะ ปู่ช้างแต่ก่อนมันเป็น S เลยนะ ปู่ช้างให้ไป A ละกัน พอกลางๆ อันนี้เล่น อันนี้เล่นไม่ได้แน่เลย อันนี้ไปก่อน เล่นไม่ได้ หรือไม่รู้นะอันนี้ ใช้ได้นะใน PVP ตัวนี้ สายปีก ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่น เจียงจู เจียงจูพอเอามาใช้ได้ไหม พอเอามาใช้ได้ มังกรอา ผมให้ไปก๊อตเลยนะ มันแรงมาก แรงตั้งแต่ตาแรกเลยฮะ ถังซาน จักรพรรดิผมให้ก๊อตเลย ทะลุสถานะของทุกอย่างนะฮะ ยกเว้นกระดูก ของถังเฉินนะฮะ กระดูกถังเฉินมันล้างได้ หรือว่าบางตัวมันล้างสถานะได้นะ ใช่ปะกระดูกหรือ skill มันไม่แน่ใจนะ มันล้าง stun ถังซานได้ด้วยอ่ะ ไอตัวนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว C หรือ unknown แล้วกัน คือไม่รู้นะฮะ หรือ all unknown อ่ะ ถังซานล่างนี้หรอ นะ ให้ไป B แล้วกัน A PVP S ใช่ตัว S หรือ SS ดีกว่า PVP ตัวนี้นะ ถ้า patch ใหม่มาโหดมากนะ เสี่ยวอูล่าง patch ใหม่ PVP ผมว่ามันโหดเลยนะ ตัวนี้โหด ชังเฉินโหดมาก แต่ว่า <coughs> ต้องถ้า5แดงนี่โหดจัดเลยนะ สับรัวๆเลยนะ ของครบอะ ปอไฮซีกับเสี่ยวไปก็โหดมากนะฮะ ไม่กล้าไปเทียบก๊อตเดี๋ยวนะ ปอไฮซีเป็นปอก๊อตละกัน มันเป็น SP นะ ให้เกียรติเขาหน่อย ส่วนอันนี้ก็ก๊อตอยู่แล้ว ถ้า5แดงยิ่งก๊อตใหญ่เลย อันนี้เอามา combo ทีมไว อันนี้ combo ทีมไวกับเซียงเซียงนะฮะ เสือหลง patch นี้โดน stun ได้แต่ว่าก็ยังแรงอยู่นะ อันนี้ ปีปีตงนี่ก็ยังโหดอยู่ ยิ่งดาวเยอะตัดเกรดรัวๆเลยฮะ PVP ตัวนี้หรอ ให้ไป S ก่อนละกัน เล่นยากเล่นยาก ถ้าเล่นทีเดียวหาย แต่ว่ามันเล่นยากเนี่ย สะสมถ้าแตกนาน ให้ไป S ก่อนละกันนะครับผม อันนี้ก็จัดประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ มาศูนย์รียากอยู่ ปู่ใบที่จริงมันดีนะ แต่ว่ามันต้องใช้ turn แรกให้เป็น skill 4ก่อนให้มันเป็นใบหมู่ skill 1แต่โดนศัตรูคงเอาถังซามาตันมันก่อนอะถ้ามาใช้อะจริงๆจูชิงกับตัวนี้ก็โหดคู่กัน หาก่อนตัวไหนเป็น god ได้บ้างนะ god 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 เออหลงจริงๆจริงๆมันดีนะ เออหลงอ่ะมันเบามากนะถ้าเกิดมันไม่โกรธอ่ะส่วนใหญ่คนรู้หมดแล้วอารมณ์เหมือนมาศูนย์อ่ะต้องฆ่าแม่งก่อน ถ้ามันโกรธหรือว่าจะปล่อยให้ทีมเราตายมันก็ buff แรงใช่ไหมมันก็เบาแต่เซอร์หลงนี่จิ้ม จิ้มสองรอบก็ตายห่าหมดทั้งทีมแล้วแต่เออหลงนี่ คือถ้าศัตรูมีปู่แรดอ่ะแล้วมันไอ้ นี่มันยิงปู่แรดไม่เข้าอยู่แล้วแต่เซอร์หลงมันยิงเข้า ไอเสี่ยวอู่ร่างเทพอ่ะเห็นเซิร์ฟจีนมัน skill 4รัวๆป่ะหรือ skill 1กับ skill 2เปลี่ยน skill ใหม่อ่ะ patch ที่กำลังจะมานะก็เลยให้เป็น SS ไว้ก่อนเพราะว่าถ้า62เนี่ยนานอยู่ ให้ไป SS patch ยังไม่เข้าก็ให้เหลือ S ละกัน เหลือ S ละกันเพราะว่า patch ใหม่ยังไม่เข้า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม กดเลยนี่ก่อนเลยเอา นี่ไว้อย่างนี้ โอเคครับผม กราบสวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ